ทุกคนผมไปตัดผมมา <laughs> แล้วคือความความความเวรคือเวลาเราตัดผมสั้นแล้วเราใส่หมวกไอ้ผมอะไม่ก็เหมือนหน้ามาไปดูดิคือพอตัดผมสั้นแล้วมันเหมือนกะลาครอบมันมันแบบมันอยู่แค่เนี้ย <laughs> เออแต่จริงคือแบบอย่างนี้นะเว้ยคือถ้าถอดหมวกมาคือคือมันจะสั้นใช่ไหมเพราะว่าช่วงนี้คือแบบว่าไม่ไม่อยากแบบไว้ผมยาวเพราะว่าหนึ่งคือขี้เกียจเป่าคือผู้ชายอย่างเราถ้าเกิดว่าไว้ผมยาวจะรู้ดีว่าปัญหาของการสระผมคือแม่งต้องเป่าใช้เวลานานแล้วเราแบบอยากฟืดฟืดฟืดจบเข้าห้องนอนดูโคนันเลยวันเนี้ยผมก็เลยแบบลองตัดสั้นดูแล้วพอตัดสั้นมาแม่งก็เป็นงี้พอใส่หมวกไว้ผมใช่ไหมแม่งแม่งก็จะเป็นงี้ <laughs> มันก็จะแบบอย่างเงี้ยคือแบบมันสั้นไงปกติคือถ้าผมมันยาวใช่ไหมผมข้างหน้ามันยาวมันจะมันจะพองๆมาแล้วมันก็จะม้วนๆตรงนี้ใช่ไหมมันก็แบบเท่ๆหน่อยแต่ก็เออหรือว่าควรใส่หมวกแก๊ปวะนึงนะใส่หมวกแก๊ปเงี้ยก็ช่วยแหละมั้งแต่ว่าข้างๆมันก็ไม่มีผมอยู่ดีมันก็เลยแบบดูนี่มันก็ดูก็ก็ใส่ไปผมแหละเออเราว่านะแต่ว่าก็ต้องรอข้างหน้ามันยาวนะ มันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะมั้ง <laughs> เออมันก็ดูแบบเป็นหน้าม้าดีว่ะแต่มันก็ไม่ได้หน้าม้าเท่าไหร่นะต้องพองๆเนาะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับอ่าคลิปนี้เราจะมา reaction บ้านวิกลคนประหลาดที่เป็นหนังที่กำลังจะเข้าโรงนะครับซึ่งจะเข้าโรงในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้แล้วนะครับแล้วก็มี trailer ตัวหนึ่งที่ปล่อยออกมาเป็น trailer ตัวยาวประมาณหนึ่งนาทีเดี๋ยวภาพรวมคลิปนี้คือเราจะมาพูดถึง trailer ตัวนี้ว่าเราดูแล้วเรา reaction แล้วเราเจออะไรบ้างนะรวมถึงกับว่าเราจะมาพูดถึงหนังสือนะครับเพราะว่าตอนนี้บ้านวิกลคนประหลาดออกมาสองเล่มนะคือเล่มหนึ่งกับเล่มสองคือความหนาแม่งต่าง <laughs> ความหนาแม่งต่างกันมากแล้วก็เล่มที่สองนี่ครับเป็นเล่มที่อยู่ใน top หนึ่งของผมของหนังสือทั้งหมดทั้งมวลนะผมอยากให้ทุกคนที่ยังไม่เคยอ่านบ้านวิกลคนประหลาดหรือไม่เคยรู้จักเรื่องเนื้อหานี่เลยเนี่ยซึ่งทุกคนสามารถดูคลิปนี้ได้เดี๋ยวผมจะสรุปเนื้อหาคร่าวๆว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกันยังไงแล้วในหนังสือหนังสือกับหนังที่เราเจอเนี่ยมันมีความแตกต่างกันในด้านไหนบ้างนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ลงลึกถึงเนื้อหานะว่าตัวละครไหนเป็นไปมาไงตอนจบเป็นไงอาจจะไม่ขนาดนั้นนะครับงั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราไปเริ่มดู trailer ตัวนี้กันดีกว่าครับว่าเราเจออะไรบ้างนะครับตัว trailer ประมาณหนึ่งนาทีสิบหกวินะครับประมาณนั้นหนึ่งนาทีกว่าๆนะโอเคครับสาม สอง หนึ่งครับ
これはある家の間取り図です。
อืม
あなたにはこの家の異常さがわかりますか？
<laughs> คนดูอย่างเราเรารู้แล้วว่าผิดไปตรงไหนใช่ไหมเราเราเคยอ่านมาแล้ว
ありふれた一家に見えるでしょう。しかし、
แต่ทว่าคุณน่าจะสังเกตเห็นว่า
家中そこかしこに奇妙な違和感が存在することに気づくはずです。その違和感が重なり、やがて一つの
โบ ช่างงนทุกแห่ง เฮ้ยเมื่อกี้เขาเขาเขาเผยเลยนะเมื่อกี้ผมเห็น
恐ろしく信じがたい事実に結びつくのです。
気をつけてください。我々は今、
อ่าไม่ควรยังเข้าไป
触れてはならない人の闇に触れてしまっています。この空間はにまいの壁によってわざわざ作られています。
เพลงมันจัด จงใจสร้างขึ้นจากผนังสองแผ่น พื้นที่ว่างปริศนา
窓がない
ห้องเด็กไม่มีหน้าต่างเอ้ยเขาบอกเลยเหรอ
二重壁は備え付け。
มีห้องน้ำในตัวห้องเด็กที่น่าสงสัย พอผังม่านชั้นหนึ่งกับชั้นสองมาวางซ้อนกัน
その可能性は見落としていました。
เฮ้ยเขาบอกเลยนะเว้ย
一つのストーリーが見えてきませんか？
この家はさ家だということです。
อ่าฮะ
そんなベタな。まあ、ただの妄想ですよ。
もう一度ご覧ください。
何かが
อ่าอ่า
変ですよね。
เฮ้ย
ついに
เดี๋ยวถึง
あの間取りの家に足を踏み入れました。マジモンじゃねえか。
ยี่สิบสิงหาครับในโรงภาพยนตร์ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแฟนๆบ้านวิกลที่อ่านเล่มแรกแล้วเออเหมือนผมไม่ได้ข้อมูลนะว่าในหนังครับหนังประมาณผมไม่รู้ว่า duration ของหนังอะมันมันยาวกี่ชั่วโมงแต่ว่าผมไม่ได้ข้อมูลนะว่าหนังเรื่องนี้คือจบเล่มหนึ่งเลยเว้ยคือเล่มหนึ่งคือคือจบเหมือนทุกคนอ่านตั้งแต่ต้นจนจบอะนั่นคือหนังหนึ่งเรื่องที่กำลังจะเข้าโรงนะครับแล้วก็แล้วก็เมื่อกี้คือเดี๋ยวนะเราเรากลับมาที่ trailer อีกรอบนึงนะเหมือนจะรู้สึกว่านะเขาเปิดผังแรกเลยหรือเปล่าวะคือไอ้อันเนี้ยหนึ่งกับสองเนี่ยคือมันเป็นจำนวนชั้นของบ้านแผนแรกใช่ไหมใช่แผนผังบ้านแรกคือถ้าเกิดว่ายึดตามหนังสือในเล่มแรกครับแต่ถ้าเกิดว่าดูสารบัญนะอันนี้อันนี้คือสารบัญในหนังสือเห็นปะมันจะมีอยู่ประมาณสี่บทซึ่งในเล่มแรกเนี่ยจะมีประมาณสามผังแล้วบทที่สี่เหมือนเป็นบทที่เฉลยเนื้อเรื่องเรื่องราวทั้งหมดว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกันยังไงเว้ยแต่ว่าผังบ้านประหลาดอ่ะมันไม่ได้มีแค่ผังนี้นะอันนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูหรือว่าไม่เคยรู้ว่าบ้านวิกลคนประหลาดมีเนื้อเรื่องไงนะมันจะมีประมาณสองผังที่มีความลึกลับกว่าผังแรกเว้ยแล้วก็บทที่สี่ในหนังสือเล่มเนี้ยคือจะเป็นการขมวดควบรวมกันว่าไอ้สามหลังที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่แบบเหมือนแยกกันอยู่อ่ะคือมีความร้อยโยงเกี่ยวกับเรื่องของความลึกลับที่มันผสมนมนัวกันอยู่เว้ยเอาง่ายคือมันมีความเกี่ยวข้องกันทั้งหมดทั้งสามบทเนี้ยนะมันเป็นเหมือนมันเหมือนเป็น story เรื่องยาวนะทีนี้คือเขาเปิดผังบ้านมาก่อนใน trailer ใช่ไหมอ่ะชั้นหนึ่งชั้นสองใช่ไหมอันนี้ผมว่าคนดูปกติอาจจะยังจับไม่ได้ว่ามันมีความลึกลับอะไรบางอย่างในบ้านหลังนี้เว้ยแต่ถ้าเกิดว่าใครอ่านแล้วคือจะรู้ว่าจุดในบ้านคือมีอะไรแปลกๆถูกป่ะอ่ะเดี๋ยวเรา run trailer ไปก่อนปึ๊บปึ๊บอ่ะดูออกไหมว่าบ้านหลังนี้ผิดปกติตรงไหนใช่ไหมเหมือนกับสัดส่วนของ trailer เนี้ยเขาเปิดมาด้วยความที่ให้คนดูจับผิดพลาดถูกป่ะเพราะว่าตัวผังบ้านเนี่ยมันเป็นแกนในการเล่าเรื่องเรื่องราวของบ้านวิกลคนประหลาดเนาะโอเคอ่ะดูออกไหมว่าบ้านหลังนี้ผิดปกติตรงไหนใช่ไหมคนที่ไม่เคยอ่านก็จะแบบเฮ้ยตรงไหนวะเนี่ยเออเดี๋ยวนะเข้าบงเข้าบ้านมาตรงนี้เจอที่ลานถอดรองเท้าตรงนี้ออกมาขึ้นบันไดวนขึ้นมาชั้นสองอะไรอย่างงี้อาจจะยังดูไม่ออกครับแต่ว่าพอไหล trailer ไปเรื่อยๆเนี่ยเหมือนกับเขาจะเฉลยด้วยว่าบ้านหลังนี้มันผิดปกติตรงไหนครับอ่ะแต่คุณน่าจะสังเกตเห็นว่ามีความพิลึกพิลั่นน่าฉงนอยู่ทุกหนทุกแห่งใช่ไหม อันเนี้ยจุดเนี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยที่ผมเอ๊ะขึ้นมาตอนย้อนกลับดูนะคือแบบผมเฮ้ยเดี๋ยวนะคือเหมือนเขาเฉลยเลยว่าให้เอาชั้นหนึ่งกับชั้นสองเนี่ยมาวางทับซ้อนกันไว้ผมก็เลยฮะเดี๋ยวนะ trailer คือเปิดเฉลยแบบนี้เลยวะเท่ากับว่าเท่ากับว่าคนที่เข้าไปดูในโรงเนี่ยคืออาจจะไม่ต้องหาคำตอบเรื่องของผังบ้านแรกหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอามาซ้อนกันปุ๊บเนี่ยอ๋อแต่ว่าตัว trailer เขาก็ยังไม่บอกนี่หว่าว่าซ้อนกันแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนาะโอเคแต่เหมือนเขาเฉลยมาว่าถ้าเกิดว่าเราเอาชั้นหนึ่งกับชั้นสองมาวางทับซ้อนกันเนี่ยเราจะเจออะไรบางอย่างนะเว้ยโอเคอ่ะไหลไปเรื่อยอ่ะอันนี้คือภาพผังบ้านนะปึ๊บปึ๊บความเชื่อความเหลือเชื่อใช่ไหมอ่ะผังบ้านอีกรอบหนึ่งหนึ่งกับสองนะระวังให้ดีนะครับพวกเรากำลังเข้าสู่ความดำมืดอ่ะไม่ควรหยิบเข้าไปอันนี้เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่แอบเซอร์ไพรส์หนึ่งเพราะว่าตอนที่ผมอ่านหนังสือผมรู้สึกว่าคือคนอ่านอย่างเราอ่ะคือจะมี image ในหัวว่าเออบ้านหลังนี้ที่แบบแม่งแปลนบ้านเป็นอย่างนี้เออตัวละครยืนอยู่ภายนอกบ้านเห็นทรงเห็นสวนเดินมองบ้านเข้าไปอะไรเงี้ยตัวบ้านทั้งหลังเป็นสีขาวแล้วก็ตัวประตูเป็นสีน้ำตาลที่ตัดกับตัวบ้านอะไรแบบนั้นก็รู้สึกว่าเออมันน่าจะประมาณนี้แหละมั้งในหัวนะแต่พอ trailer ออกมารู้สึกว่าอ๋อ นี่คือบ้านจริงว่ะที่ถูกถอดแบบมาจากแปลนบ้านในหนังสือเล่มนี้นะมันยิ่งทำให้คนอ่านที่เคยอ่านแล้วแล้วมาดูหนังรู้สึกว่าเออมันมีอะไรใหม่บางอย่างที่แบบเออมันตรงกับภาพในหัวที่เราคิดไว้จริงๆนะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ว่าเอ้ยอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วไปดูในโรงแล้วก็ก็ก็โดน spoil หรือเปล่าเพราะกูอ่านมาแล้วกูจะรู้เรื่องตอนจบอยู่แล้วไงแต่ผมคิดว่ามันน่าจะได้อะไรบางอย่างที่เราอ่านหนังสือแล้วเราไม่เห็นภาพนะเว้ยอ่ะอย่างตัวละครสองตัวนี้คือแบบเราก็ไม่เคยเห็นภาพอะเนาะว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงทำนองนี้เนาะอ่ะไหลๆต่อมาอ่ะไม่ควรเขียนยากไปอันนี้คือคุณอุเกสึก็คือคนเขียนครับคุณอุเกสึที่ใช้ เอ เค เอ อุเกสึนะเขาทำคลิปใน YouTube แล้วก็มียอดวิวเยอะมากจากแบรนด์บ้านเนี่ยไม่ได้ก็เหมือนแบบถูกพัฒนาเป็นหนังต่อหรือว่าหนังสือนะอ่ะไหลไปเลยครับเพลงธีมเออเพลงอ่ะมีเพลงอย่างนึงที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยเพลงมันมันค่อนข้างได้จำคือมันเป็นเรื่องลึกลับเนาะแต่ผมคิดว่าเขาพยายามฉีกแบบไม่ให้มันแบบลึกลับจ๋าเกินไปไม่ให้มันดูน่ากลัวเกินไปด้วยเพลงที่มันตีเพลงแบบมันจะ feel แบบสนุกสนุกหน่อยเออเป็นการสืบหาที่มันมันไม่ได้ตึงเครียดจนเกินไปเนาะแล้วก็ไอ้จุดนี้คือ trailer เขาตั้งใจชี้เลยว่าไอ้จุดเนี้ยไอ้แปลนบ้านแปลกๆเนี่ยคือมันมีอะไรแปลกๆจริงเว้ยถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูที่ที่เนี่ยแปลนแรกอ่ะนี่ที่เขาโผล่มาว่าเออทุกคนที่กำลังดู trailer นี้อยู่เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่าไอ้แปลนบ้านหลังนี้มันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าจุดเมื่อกี้คือเขาชี้ตรงนี้ถูกป่ะเนี่ยไอ้พื้นที่บ้านตรงนี้ว่าไอ้ตรงเนี้ยสร้างมาทำไมวะถ้าเกิดว่าไม่มีกำแพงนี้ปั๊บเนี่ยไอ้บริเวณห้องเนี้ยมันก็จะขยายไม้เพิ่มใหญ่มากขึ้นถูกไหมซึ่งอันนี้เป็นจุดที่หนึ่งที่เขาเฉลยออกมานะว่าอ๋อคนดูนะอ๋อนี่มันจุดแปลนบ้านแปลกๆนี่หว่าอะไรอย่างงี้อ่ะไหลเข้ามาครับ อ่ะสองแผ่นใช่ไหมหนังสองแผ่นพื้นที่ว่างปริศนาอ่ะชี้เลยว่าแผนบ้านอันเนี้ยตรงเนี้ยมันคือจุดปริศนานะอ่ะไหลต่อไปเปิบปีไหมอ่ะห้องเด็กอ่ะชี้ห้องเด็กที่ไม่มีหน้าต่างถูกป่ะไม่มีหน้าต่างประตูชั้นสองมีห้องน้ำในตัวอ่ะนี่ก็ชี้อีกแล้วห้องเด็กที่น่าสงสัยก็คืออีก้อนนี้ที่เดี๋ยวนะเขาบอกให้ห้องเด็กที่มันไม่มีหน้าต่างเนาะเออมันก็ไม่ไม่มีหน้าต่างจริงอ่ะซึ่งไอห้องเด็กอ่ะมันมันมันเป็นปริศนาก้อนใหญ่มากนะเว้ยในในผังบ้านแรกแล้วผมแอบเอ้ยเดี๋ยวนะเขาเขาเฉลยเลยเหรอว่าคนที่ยังไม่ไปดูเนี่ยคือจะตัดสินใจดูหรือว่ายังไม่ไปดูเนี่ยคือก็เห็นความลึกลับไปแล้วสองจุดนะก็คือชั้นล่างที่มันเป็นพื้นที่ปริศนาใช่ไหมสองคือชั้นสองที่เป็นห้องเด็กที่ไม่มีหน้าต่างที่น่าสงสัยนะอ่ะไหลไปเรื่อยปั๊บปั๊บเนี่ยอ้าววางซ้อนให้ดูเลยหรือแบบเดี๋ยวนะวางปุ๊บอ้าวชี้อ้าวบริเวณนี้ชี้ไปตรงนี้ใช่ไหมนี่คือเป็นจุดที่สามที่มันเป็นปริศนาในผังบ้านแรกนะเว้ยเดี๋ยวนะอ่ะไหลวิ่งอ่ะชั้นหนึ่งชั้นสองมีการควบรวมกันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อวางซ้อนกันปั๊บอ่ะบวกกันใช่ไหมอ่ะแล้วก็เมื่อกี้คือบวกเอาแล้วก็ตัดเลยโอเคอันนี้คือเป็นเรื่องราวที่น่าขนลุกมีการเดี๋ยวนะมันไม่มีข่าวฆาตกรรมอ่าเจอศพคนในป่าในหนังสือก็มีซึ่งอ่ะไม่บอก detail ดีกว่าเดี๋ยวไปดูเอง <laughs> เพราะว่าผมคิดว่า trailer แม่งบอกอะไรบางอย่างไปไปเกือบหมดในผังบ้านแรกอยู่แล้วเว้ย เดี๋ยวนะไหลไปแสดงว่าบ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อฆ่าใช่ไหมอ้าวถูกสร้างขึ้นมาเพื่อฆ่าในที่ทาง meaning คือมาเออมันมันก็ตรงอยู่นะ <laughs> ประโยคคือมันก็ค่อนค่อนข้างตรงอยู่นะเฝือไปไหมอ่าผมแค่มโนนะครับ โอเคอ่ะดูอีกครั้งหนึ่งสรุปคือที่ trailer เฉลยออกมาคือก้อนนี้หนึ่งใช่ไหมห้องเด็ก สอง วางซ้อนทับกันกับไอ้ก้อนนี้ฉายเป็นทั้งก้อนนี้ชัดเจนมากนั่นคือจุดที่สามเออแต่มันก็ใช่เนาะเพราะว่าถึงแม้ว่าคนที่ไม่เคยดูรู้แล้วว่ามันมีอะไรบางอย่างแปลกๆในผังบ้านแต่ว่าคนที่ไม่เคยอ่านมาก่อนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้เหตุผลว่าสร้างขึ้นมาเพราะอะไรอาจจะต้องไปตามหาปริศนานี้ในโรงอีกทีหนึ่งนะโอเคผมเข้าใจแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะเปิดปริศนาออกมาให้คนดูสงสัยว่าเอ้ยบ้านบ้านแบบนี้มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรวะแล้วก็ไปตามหาในเรื่องในโรงต่ออีกทีนึงนะครับแล้วถ้าพูดถึงรายละเอียดของ trailer ตัวเมื่อกี้เนี่ยกับตัวหนังสือเนี่ยแทบจะยังไม่มีอะไรที่มันเปลี่ยนไปเลยนะผมคิดว่านะตัวละครมีการสืบกันถึงผังบ้านแรกมีการวางทับซ้อนกันก็ในหนังสือก็มีอยู่จริงๆนะเพื่อตามหาปริศนาต่อไปนะผมคิดว่าใน trailer ตัวนี้ยังบอกไม่ได้ว่าแตกต่างจากหนังสือยังไงได้บ้างนะแล้วก็อีกจุดหนึ่งผมคิดว่าที่เรื่องนี้มัน perfect อะเรื่องของผังบ้านนะผมคิดว่ามันเป็นการหยิบอะไรบางอย่างมาเข้าสู่หมวด horror หรือว่าการสืบสวนสยองขวัญที่มันไม่เคยคิดว่าจะมีใครทำมาก่อนเลยคือทุกคนลองคิดดูนะมันจะมีใครแบบคิดออกว่าเอ้ยเอาผังบ้านมาทำเป็นหนังพงหนังผีหนังสยองขวัญตามหาสืบหาฆาตกรดีกว่าวะคือผังบ้านเนี่ยมันไม่เคยอยู่ในหมวดหนังผีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะถามว่าบ้านเนี่ยเกี่ยวกับหนังผีไหมมันมันเกี่ยวก็เพราะว่าแบบจะหลอกในบ้านหลังนึงอาจจะแบบบ้านแม่นาคเนี่ยก็จะมีแบบสภาพโทรมๆนะโอเคแหละตัว architecture หรือว่า interior ในบ้านนะคือมันเกี่ยวข้องกับสภาวะแวดล้อมของหนังผีจริงๆแต่เรื่องแปลนบ้านเนี่ย blueprint เนี่ยใครจะคิดว่ามันมาอยู่ในหมวดสยองขวัญได้ปะผมคิดว่าจุดนี้เป็นจุดที่ perfect มากๆไว้ที่คุณอุเคสึเขาหยิบมาทำนะแล้วก็ขยายต่อได้เป็นมังงงมังงะเออพูดถึงมังงะนี่นะครับมังงะครับสำนักพิมพ์ฟีนิกซ์เขาเริ่มขายนะครับอันนี้คือแบบเป็นนิยายสองเล่มอันนี้คือมังงะและอันนี้คือในโรงทุกคนลองได้ดูดิมันจะมีพล็อตเรื่องไหนที่ขยายไปทั้งมังงะทั้งนิยายทั้งภาพยนตร์ได้วะคือมันต้อง perfect และคนชอบมากด้วยผมอยากให้ทุกคนไปดูเรื่องนี้มากๆเว้ยแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าไม่มีเวลาอ่านแบบเอ้ยเหลือไม่กี่วันน่าจะอ่านจบหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าผมคิดว่าเดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าอยากรู้เรื่องก่อนนะเอ่อตัวหนังสือมันประมาณสองร้อยกว่าหน้าผมคิดว่าน่าจะอ่านจบทันก่อนหนังเข้าโรงนะเว้ยแต่ถ้าไม่มีเวลาอ่านนะครับทุกคน search สัมภเวศิลป์ใน YouTube แล้วก็ผังบ้านประหลาด <laughs> ผมทำไว้ประมาณ สามสี่ คลิปซึ่งอ่าสรุปนี้ยังไม่จบนะล่าสุดคือผมทำเล่มที่สองไปคลิปหนึ่งนะก็คือจำนวนคลิปนี้คือถ้าเกิดว่าทุกคนไล่ดูในซีรีส์ของสัมภเวศิลป์นะยังไม่จบเล่มนะเว้ยเล่มนี้ยังไม่จบเพราะว่ามันเหลือตอนท้ายที่มันรอเฉลยอยู่ทุกคนสามารถไปตามดูในโรงได้นะครับหรือถ้าเกิดฟังแล้วรู้สึกว่าเอออยากมาอ่านนิยมนิยายต่อเนี่ยทุกคนก็สามารถสั่งบ้านวิกลคนประหลาดมาด้วยเพื่อเพิ่มความไฮก่อนที่จะเข้าไปดูในโรงนะครับแล้วก็เล่มที่สองเป็น top หนึ่งในใจหนังสือของผมที่โคตรจะสนุกมากๆคือประมาณแบบสี่ร้อยกว่าหน้าผมอ่านจบภายในสองวันอะคือแบบแม่งโคตร speedrun มากๆเว้ยแม่งหนุกจริงและผมขอฝากบ้านวิกลนะครับ ยี่สิบเก้า สิงหาคมทุกโรงภาพยนตร์ครับผมใครไปดูแล้วมาเมาส์กันใน ไอ จี ผมได้หรือว่าเมาส์กันใต้คลิปก็ได้นะแต่ว่าขออย่า spoil <laughs> เออผมคิดว่ายังมีคนที่ไม่เคยดูเรื่องหานี้หรือว่าดูช่องเรามาก่อนหรือว่าเคยไปอ่านนิยายมาก่อนผมว่าน่าจะมีคนเหล่านั้นนะครับก็ให้เกียรติพวกเขาในการที่เราไม่ spoil เนาะผลักดันให้พวกเขาไปดูเองให้พวกเขาเข้าสู่วงจรการที่เราไปป้ายยาเขาแล้วแล้วให้เขามาจอยกับเราเองนะในตอนหลังที่เขาดูแล้วนะมาเมาส์กันเพิ่มเติมด้วยครับ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับผมเผื่อใครไม่อยากอ่านนิยายทุกคนสามารถเปิดมังงะอ่านได้แบบ speedrun นะครับพร้อมภาพที่โคตรจะสวยมากๆครับขอฝากไว้ด้วยครับซึ่งตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนมากครับไปก่อนครับบ๊ายบายครับอย่าลืมนี่ครับสวยมากดูดิแค่ปกก็สวยแล้วอะจริง